เรียบร้อย ทิมพิธาไม่ผ่านด่านอรหันต์ สว เพราะเจองดออกเสียงเพียบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ซึ่งมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกลเพียงผู้เดียว แต่ท้ายที่สุดแล้วนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ไม่สามารถจะผ่านด่านสุดหินอย่างสมาชิกวุฒิสภาหรือสวไปได้ เนื่องจากมีจำนวนสวไม่น้อยเลยที่งดออกเสียงเป็นจำนวนมาก และสุดท้ายคะแนนเสียงที่ออกมาก็ไม่สามารถจะส่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก้าวไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้นั่นเอง งานนี้ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าในวันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอีกครั้งนั้น จะมีชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกเสนอเป็นแคนดิเดตอีกหรือไม่ หรือจะกลายเป็นพรรคอันดับ2อย่างพรรคเพื่อไทย ที่จะได้โอกาสในการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นขึ้นมาแทน